สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เนี่ยเนี่ยเฮมัน เห็น เห็น เห็นรถคนอื่นเขาเขามียายาฮาริพาอะไรอยู่นะครับมัน เกือบ เกือบหลงรถขึ้นหารถทัวร์
คิดว่า พากระเป๋าออกแล้วรถโค้ง
เออได้ได้ทำเขาอะไรตรงนี้รู้ รู้อะไรไม่ต่อเนื่อง
เออ มันเหมือนกันปะแต่มันก็เบอร์จำทะเบียนได้ละ
เออ เออตอนตอนนั้น รถรถกระบะมาตอน ตอนเอาเอากระจก
เขาทำอะไรกันเนี่ย เขาทำอะไร
เข้าแถวกันอยู่
เขาแถวทำอะไรเลิกปะ
เออไม่อย่าลืมบอกครูก่อน
เออไปบอกครูที่ละ
ไม่ใช่บอกว่าไม่อยู่ไปนู่นก่อน
เออ
ไปนู่น
ไปไงว่าจะกลับรถตรงนี้
การเรื่องนี้ไม่ต้องบอกครับ บอกเลยไม่ต้องเลย
ไอ้ม่อนเดี๋ยวบอกครูปะไอ้ม่อนเดี๋ยวบอกเองปะ
บอกแล้ว บอกแล้ว
ครูไหนล่ะ
บอก บอกครูใบเฟิร์นแล้ว
บอกแล้วใช่ไหม
อ่า ยาฮาริสครับอยู่ที่เรียนมีสองคันอยู่กับคุณครู
เหรอ เหมือนกันเลยใช่ไหม
แล้ว แล้ว แล้วเขาก็เคยหลงเออเดี๋ยว
เขาทำอะไรกัน
อ่ะ มารับแล้วครับมารับแล้ว
<laughs> ครูอะไรล่ะ
โอเค
อืม
เมื่อ เมื่อเมื่อ เมื่อกี้รถ รถกระบะขึ้นเลยว่า